ถ้าเราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จนะ เราเนี่ยจะต้องมีอิสรภาพในชีวิตก่อน แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเมื่อไหร่เราถูกใครมากักเราไว้หรือมาดึงเราไว้หรือเป็นโซ่ตรวนเราไว้เนี่ยไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จสำหรับช่วงนี้นะคะติน่าก็จะอิงมาจากหนังสือที่ติน่าอ่านทำตามและประสบความสำเร็จมาแล้ว หนังสือเล่มนั้นนะคะชื่อว่า เอฟ ยู Money ของ Dan Lok นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าเสียดายมากไม่มีแปลเป็นภาษาไทยติน่าก็เลยแบ่งปันประสบการณ์นะคะที่ติน่าได้จากหนังสือเล่มนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูกันก่อนว่า เอฟ ยู Money เนี่ยคืออะไรนะคะ เอฟ ยู เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า fuck you นะคะคำนี้เนี่ยก็เป็นคำที่เป็นคำหยาบใช่ไหมในภาษาอังกฤษถ้าเทียบกับภาษาไทยเนี่ยก็น่าจะแปลประมาณว่าไอเฮียอะไรเงี้ยนะคะไอเฮียไอเฮียตัวเฮียอะไรเงี้ยเนาะแล้วถามว่าไอหนังสือเล่มนี้ ไอ เอฟ ยู Money เนี่ยมันเกี่ยวอะไรแล้วมันมาช่วยอะไรในเรื่องความสำเร็จนะคะเอาง่ายๆเลยถ้าเราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จนะเราเนี่ยจะต้องมีอิสรภาพในชีวิตก่อนแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเมื่อไหร่เราถูกใครที่มาเหมือนยังไงอะมากักเราไว้หรือมาดึงเราไว้หรือเป็นโซ่ตรวนเราไว้เนี่ยไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จเช่นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยตั้งคติไว้ว่าความสำเร็จของฉันนะคือฉันเนี่ยสามารถที่จะมีเงินเข้ามาทุกวันฉันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานประจำหรือว่าฉันเนี่ย สามารถที่จะไปไหนเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้เออแล้วมันก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยแปลว่าเราเนี่ยต้องสามารถพูดคำว่าตัวเฮียกับใครก็ได้โดยที่มันไม่กระทบชีวิตเราเลยเช่นถ้าสมมติว่าใครอยากทำงานประจำใช่ไหมแล้วเรามีเจ้านายเราก็ต้องพูดดีๆกับเจ้านายถูกไหมเราก็ต้องพูดดีๆกับเจ้านายเราก็ต้องเอาใจเจ้านายแม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบเจ้านายก็ได้หรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะไม่ได้ชอบลูกค้าเราก็ได้แต่เราทำไมเราต้องไปประจบประคบประหงมเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์พูดตัวเฮียถ้าเราพูดตัวเฮียกับเจ้านายเมื่อไหร่แปลว่าอะไรแปลว่าเราโดนไล่ออกถูกว่าเราโดนไล่ออกในทันทีเงินเดือนหายอิสรภาพในชีวิตมีไหมไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ค่อนข้างทรงพลังแต่ว่าติน่าก็ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปแบบตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮียอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อันนี้มันคือการรายการอุปมาอุปไมยว่าเราสามารถพูดอะไรไปก็ได้โดยที่มันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญถ้าสมมติว่าเรามีเงินจำนวนหนึ่งหรือก้อนหนึ่งเนี่ยคือเราจะทำอะไรก็ได้เข้าใจว่าเราอยากที่จะวันนี้อยากจะไปช้อปปิ้งก็ไปวันนี้อยากจะนอนตื่นสายแล้วก็นอนตื่นสายวันนี้เราอยากที่จะไปเล่นกับลูกทั้งวันเลยก็ไปอยากไปเฝ้าลูกที่โรงเรียนก็ไปอยากไปทำอะไรแล้วก็ไปถูกไหมเนี่ยคืออิสรภาพในชีวิตแล้วก็มันแบบมันอาจจะดูบางคนอาจจะเศร้าๆนิดนึงโอ้ต้องมีเงินหรอถึงจะต้องมีอิสรภาพในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะคือมันอยู่ในสมการของชีวิตเราอะเข้าใจไหมถ้าสมมุติว่าโอเคเราคิดว่าเรามีอิสรภาพในชีวิตเราทำงานที่เรารักเราทำงานที่เราชอบแล้วแต่สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เราป่วยหรือว่าคนที่เรารักป่วยแล้วเป็นโรคที่มันร้ายแรงมากเช่นเป็นมะเร็งหรือต้องผ่าตัดหรืออะไรก็สักอย่างเนี่ยที่อยากจะใช้เงินเป็นหลักแสนหลักล้านแล้วเราไม่มีให้เขาเนี่ย แบบเนี้ยมันน่าเศร้าไหมมันน่าเศร้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีอิสรภาพในชีวิตเนี่ยคือเราคิดเผื่อไปเลยเราคิดเผื่อไปเลยว่าเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่สักกี่บาทกี่ก้อนแล้วเราต้องทำงานอะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ประสบความสำเร็จแบบนิยามที่เราตั้งเอาไว้นะคะแต่ติน่าก็ไม่ได้บอกว่าโอ้โหเราจะต้องแบบหาเงินอย่างเดียวนะหาอีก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 มีเยอะแล้วก็หาอีกอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าเราทำอย่างนั้นนะมันก็จะไม่มีความสุขเหมือนกันเว้ยเพราะว่าเอาจริงอะเท่าไหร่ก็ไม่พอสมมติว่าถ้าเรายิ่งเป็นคนที่ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะอย่างติน่าเนี่ยแต่ก่อนนะเมาเมาตัวเองแต่ก่อนนะติน่าหวังแค่ว่าเดือนนึงให้ได้สามหมื่นแต่ก่อนเนี่ยหวังให้เนี่ยเดือนหนึ่งจาก YouTube เนี่ยเอาให้ได้สามหมื่นนะคะพอได้สามหมื่นได้หลายเดือนสามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นแหมสักแสนหนึ่งก็คงจะดีอ่ะก็เพิ่มแบบโอเคแสนหนึ่งเพิ่มไปแสนหนึ่งแสนหนึ่งพอเริ่มได้แสนเริ่มได้เกินแสนก็จะแบบแหมสักล้านหนึ่งก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ใจว่ามันจะไม่มีวันหยุดมันจะไม่มีวันพอเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากทำอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยคือการดูเลขในบัญชีอะดูตัวเลขในบัญชีมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ว่างเปล่ามากเลยนะโอเคป่ะมันเป็นอะไรที่ว่างเปล่ามากเลยแต่ว่าการที่เราจะได้ทำตามเป้าหมายของเราเนี่ยเรื่องตรงนี้มันก็สำคัญแต่ว่าเราก็ไม่ควรทำให้มันแบบมันไม่ควรจะเวอร์เกินไปอะคือไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็ควรที่จะพอดีใช่ไหมยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะติน่าเคยอ่านหนังสือเขานะคะเขาก็บอกว่าเวลาเราจะทำอะไรนะให้ทำตามสิ่งที่เรารักอย่าไปตามเงินอย่าไปตามทรัพย์สินอะไรเงี้ยให้ทำตามสิ่งที่ตัวเองรักนะคะฟังแล้วดูดีไหมดูดีแต่ถ้าใครฟังไม่หมดเนี่ยถ้าใครฟังไม่จบเนี่ยคือเป๋เลยนะคือสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาพูดแบบนี้ตอนที่เขาทำไมตอนที่เขามีเงินเป็นแบบพันๆล้านเหรียญแล้วโอเคว่าเขามีเงินเป็นพันล้านเหรียญเขาพูดงี้ได้ก็เลยว่าคนรวยไหนก็พูดได้ฉันทำสิ่งที่ฉันรักนะฉันไม่แคร์หรอกเรื่องเงินอะไรเงี้ยเอ้าก็แกมีเงินเยอะแล้วนี่ก็แกมีเงินเยอะแล้วเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> เราต้องดูด้วยว่าเขาพูดเมื่อไหร่จุดไหนของชีวิตเขานะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยตอนที่เริ่มทำคอมพิวเตอร์ Mac นะคะทำทำคอมพิวเตอร์ Mac ทำคอมพิวเตอร์ Apple เนี่ยเขาทำกับเพื่อนเขาที่ชื่อสตีฟเหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยบอกว่าให้เอาคอมนั้นไปแจกฟรีด้วยซ้ำนะเพื่อนเขาบอกว่าอยากจะทำคอมฟรีอยากเอาคอมเนี่ยเอาไปให้ใครก็ได้สมาคมคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปทำฟรีเอาไปแจกฟรีแต่สตีฟ จ็อบส์บอกว่าอะไรไม่เราจะเอาไปขายเพราะว่ามันมีคุณค่ามากกว่านั้นถามว่ามันเป็นสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์รักใช่ไหมใช่ถามว่าสตีฟ จ็อบส์ทำฟรีได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะตอนนั้นเขายังไม่มีเงินเขายังไม่มีอิสรภาพในชีวิตของเขานะคะแต่พอเขาสามารถหาเงินได้เป็นพันๆล้านเหรียญแล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้โดยที่สามารถพูดว่าอะไรพูดว่าผมเนี่ยทำตามสิ่งที่ตัวเองรักไม่ได้ทำตามเงินอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราได้ยินพวกคำแบบคำให้แรงบันดาลใจต่างๆนะเราต้องฟังแล้วต้องวิเคราะห์ให้ดีๆนะว่าณขณะนั้นเนี่ยเขาพูดเต็มๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็อะไรเขาพูดตอนไหนนะ เขาไม่ได้พูดตอนที่เขาเพิ่งเริ่มโอเคว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันก็เป็นตัวซื้ออิสรภาพอย่างหนึ่งหรือถ้าสมมติว่าใครมีเป้าหมายที่อยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือผู้คนอยากที่จะเปลี่ยนโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนถูกป่ะเหมือนกับว่าถ้าเราต้องการที่จะช่วยคนจมน้ำอ่ะเราก็ต้องว่ายน้ำเป็นก่อนถูกป่ะเราถึงจะไปช่วยเขาได้ไม่งั้นก็ตายกันหมดเลยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยทำไมหลุดพ้นแล้วมีอิสรภาพแล้วนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นต่อได้เช่นถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมเราก็ไม่สามารถไปช่วยสิ่งแวดล้อมได้ทุกวันถ้าเรายังมีงานประจำถูกไหมหรือว่าถ้าเราจะต้องหาเช้ากินค่ำเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนจะไปคิดถึงสิ่งแวดล้อมโอ้โหมันก็ยิ่งใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้แล้วก็เพื่อที่เราเนี่ยจะไปถึงอิสรภาพตรงนั้นก่อนแล้วเราค่อยไปต่อว่าเออความสำเร็จในชีวิตเราเนี่ยมันคืออะไรเราอยากที่จะทำอะไรเราอยากที่จะจากโลกใบนี้ไปโดยที่คนเนี่ยรู้จักเราในฐานะอะไรเออนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเศร้าเท่ากับเราเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะอย่างติน่าเนี่ยติน่าจะเศร้ารู้สึกเศร้าเศร้าเศร้ามากเลยถ้าวันนั้นเนี่ยไม่ได้ทำคลิปแรกลง YouTube นะคะถามว่าตอนที่ติน่าทำเนี่ยกลัวไหมว่าจะมีคนว่าจะมีคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกลัวโคตรกลัวเลยแต่เวลาที่ติน่าตัดสินใจจะลงมือทำอะไรนะติน่าคิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราไม่ทำมันจะเสียใจป่าวะถ้าเราไม่ทำแล้วอีกยี่สิบปีอีกสามสิบปีหรือว่าก่อนที่เราจะตายไปเราจะรู้สึกเสียดายตัวเองไหมที่ไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ติน่าก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนาะก็ลองดูลองเขียนออกมาก็ได้ว่า ไอ เอฟ ยู Money ของเราเนี่ยคืออะไรคือเราเนี่ยอยากพูดคำว่าตัวเฮียใส่ใคร <laughs> แต่ยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่ง ติน่าอยากพูดตัวเฮียใส่ใครรู้ว่าใส่นาฬิกาปลุกนะคะใส่นาฬิกาปลุกเพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่าไม่ชอบตื่นด้วยนาฬิกาปลุกติน่าชอบตื่นเองอะชอบตื่นแบบฟื้นขึ้นมาเองอะไรเงี้ยไม่ชอบนาฬิกาปลุกไม่ชอบเสียงนาฬิกาปลุกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนติน่าก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าฉันจะไม่ทำงานประจำฉันจะไม่ทำงานออฟฟิศเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วทำงานออฟฟิศทำงานประจำเนี่ยมันจะต้องมีเวลาเข้างานที่แน่นอนถูกปะเราก็ต้องตื่นตามนาฬิกาปลุกแต่ถ้าสมมติว่าเราทำงานตัวเองทำงานที่บ้านตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองหรืออะไรเงี้ยตื่นกี่โมงก็ได้จะตื่นสิบโมงตื่นบ่ายตื่นเที่ยงอะไรอย่างงี้ก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าอยากที่จะแบบพูดแบบตัวเฮียใส่นาฬิกามาก <laughs> อย่างนี้จะเคลี้ยงมาทิ้งไปซะอะไรอย่างงี้ตอนนั้นนะตอนนั้นตอนนี้ก็โอเคก็แบบสบายๆไม่ได้มีวันที่ต้องตื่นนอนที่ fix มากมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ